เราสามารถดีไซน์การใช้งานได้อย่างลงตัวนะคะ แล้วก็ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นด้วยละค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถนำ Transpad Touchscreen ค่ะ มาร่วมใช้กับงานโมเดลได้ทั้งบ้านและคอนโดเลยละค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ หากเรามีโมเดลที่เป็นตึกของเราอยู่แล้ว เราก็แค่นำ Transpad Touchscreen มาวางด้านหน้านะคะ เวลาทำ programming ก็ให้หันบริเวณตึกเอาไว้ ก็สามารถทำให้งานของคุณนะคะ ดูมีมิติมากขึ้นอีกด้วยค่ะ และถ้าคุณนะคะกำลังมองหาวิธีที่จะ present สินค้าให้ดูโดดเด่นไม่ซ้ำใครแล้วแล้วก็เทคโนโลยี Transpad Touchscreen นี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งคำตอบที่ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวเลยละค่ะ
เห็นห้องออกแบบเสร็จเรียบร้อยอย่างนี้นะครับผอมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ
รู้สึกดีใจนะคะ ที่จากห้องโล่งๆเนี่ย
ครับ
เนรมิตเป็นห้องที่พร้อมหมดทุกอย่างตามที่ต้องการ
วันนี้นะคะผอมาเยี่ยมทั้งทีนะคะเราก็มีของเล็กๆน้อยๆนะคะขอมอบให้กับผอเป็นเสื้อยืดโชว์รูมนะคะผ
ครับ ที่ระลึกครับครับ ครับ ครับ
ค่ะ
อ
ครับ
ค่ะใส่แล้วเท่เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ่า
อ่า แล้วก็นี่เลยค่ะแคตตาล็อกของ
โอ้มากเลยครับ
Modern Form Home Decorative นะคะเป็นอุปกรณ์บานเปิดขึ้นนะคะของ
ค่ะ
คินวาโร่
Kinvaro ค่ะ
ครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ขอมอบให้กับผอเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็นี่นะคะเอาไปตกแต่งที่ห้องใหม่ของผ
นี่
อ่
อนะคะจาก
นะครับ
า
เอ พีนะคะเป็นของที่ระลึกค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่
นี่
ขอบคุณค่ะ
นะครับเจ้านกนกแอ่น
เลยค่ะ
ครับ
ของเรานี่นะครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณผ
ะ
ค่ะ
อนะ
ขอบคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของ เอ พี ได้นะคะไปติดตามข่าวสารดีๆที่นั่นค่ะที่
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท เอ พี ขีดไทย ดอท คอม นะคะ
ครับ
ใช่ครับผมส่วนคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะมาให้เราออกแบบนะครับบ้านหรือว่าอะไรก็ตามวันนี้ก็เป็นโจทย์ใหม่ของเราคือเป็นโรงเรียนนี้นะครับก็
ค่ะ
ครับ
สามารถติดต่อเข้ามาทางเว็บไซต์นะครับ Facebook รวมทั้งเบอร์โทรศัพท์ครับเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับ แปด แปด ศูนย์ สอง สอง สาม ศูนย์ ครับผม
ครับ
นี่นะฮะเอาละครับวันนี้คุณผู้ชมครับนอกจากเราออกแบบโรงเรียนไปแล้วนะครับวันนี้นะครับเพื่อนเราอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นเด็กที่เรียกว่านอกจากมีความอบอุ่นแล้วนะครับเขายังมีความรู้เรื่องของการออกแบบอย่างเยอะเลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยมิสเตอร์โฮมเพื่อนเรานะครับจะพาไปไหนไปดูกันครับ
อืม ครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์โฮมกันอีกครั้ง หลังจากที่เราได้ฟังจุดเด่นในการออกแบบบริษัทแวนการ์ดกันไปแล้ว วันนี้ผมอีกหนึ่งตัวอย่างการออกแบบที่น่าสนใจ กับการออกแบบบริษัทนำเข้าแร่ธาตุที่มีมูลค่าอย่างเช่นทองคำแท่งและเม็ดเงิน จะน่าสนใจแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ วันนี้เราจะพามาชมอีกหนึ่งบริษัทที่มีการดีไซน์ตกแต่งหรูหราไม่เหมือนใคร หรูแค่ไหนนั่นเหรอครับ เอาแค่ว่าผนังด้านข้างตกแต่งด้วยทองคำบริสุทธิ์ ส่วนการตกแต่งภายในก็อธิบายถึงแร่ธาตุมีค่าชนิดต่างๆ ที่บริษัทเป็นผู้นำเข้า และยังแบ่งโซนต่างๆได้อย่างลงตัว โซนรับแขก ห้องประชุม ด้วยอุปกรณ์ fitting คุณภาพจาก Modern Form Home Decorative เช่น บานเลื่อนประตูสำหรับแบ่งกั้นห้องที่ทั้งลื่น เงียบ และเบาแรง อีกทั้งบานพับตู้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ที่ปิดแนบสนิทลงตัวกับทุกห้อง เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่ลงตัวทั้งการออกแบบ และฟังก์ชันการใช้งานได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆครับ
โอ้โห ขนาดบ้านหรูๆนะครับนำเข้าทองแบบนี้ยังใช้ fitting ของโฮมเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
สวยงามเลยนะคะ เข้ากันอย่างดีเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะช่วง Get Idea นะคะเป็นช่วงที่เราก็ชอบท่านผู้ชมทางบ้านก็ชอบค่ะ
ครับ
ครับ
อืม
เพราะเป็นช่วงที่มีคำถามนะคะ มาเล่าสู่กันฟังนะคะ
อ่าครับ
เราไปชมกันเลยค่ะว่าคำถามนี้คืออะไร
ครับ
เอาละครับมาที่ช่วง Get Idea นะครับ นี่เราต้องมาที่รุ่นใหม่เลยเว็บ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 คุณฟ็อกซี่ของเรานะครับ ส่งอีเมลมาถามเราว่า นี่เขาเพิ่งซื้อคอนโดใหม่ครับกำลังเห่อเลยตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือแต่งข้างในเนี่ยเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าเหลือพื้นที่ตรงระเบียงครับพี่ตุ้ม
อืม ครับ
อยากจะให้เราช่วยแบบแนะนำหน่อยเพราะว่าคอนโดเนี่ยพื้นที่มันก็เล็กๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะ
ค่ะ
ได้ส่วนที่มันให้ดูแบบยังได้ความรู้สึกที่โล่งแล้วก็ดูแล้วสบายตาครับที่ระเบียงนะฮะ
ครับ
อืม ค่ะ
ลักษณะของสวนแนวตั้งนะครับก็น่าจะเข้ามามีบทบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำแนะนำวันนี้ก็คือว่าลองหาลังมานะครับกล่องเนี่ยนะครับเรียกว่ากล่องก็ได้กล่องไม้ก็ได้
ครับ อืม
อืม
นะครับที่มันเป็นลักษณะกระถางยาวๆอย่างนี้นะครับต่อจากนั้นก็เตรียมเรื่องของลังไข่นะครับก็เอาลังไข่นี่มานะครับแล้วก็ผ่าให้เข้ากับตามรูปของกล่องที่เรามีอยู่
ง่ายๆเลย ค่ะ
อืม
นั่นเองนะครับถ้าเรามีกล่องลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมก็วางลงไปได้เลยหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาลวดกรงไก่เนี่ยยึดนะครับกับไอ้ลังไข่ที่มันอยู่กับกล่องไม้เนี่ยให้แน่น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เลือกพันไม้ที่ชื่นชอบเนี่ย
ครับ
ต้นไม้ที่อยู่ในร่มนะครับไม่ว่า
ครับ
ค่ะ
จะเป็นพวกกุหลาบหินนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรเนี่ยเ
อ่า
อืม
หมาะมากนะครับเพราะพวกนี้เนี่ยรำไรได้แล้วก็ชอบที่จะแบบว่ามีแดดมีลมอยู่เนี่ยพวก
อืม
อืม
นี้จะเหมาะนะครับ
ค่ะ
ลักษณะการเติมดินเนี่ยก็เติมดินลงไปก่อนนะครับแล้วก็ฝังต้นไม้ที่เราจะปลูกลงไปนะครับสวนเนี่ยก็จะได้จัดแต่งได้ตามความที่
ค่ะ
อืม
ต้องการแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเทคนิคก็คือว่าอย่าลืมรดน้ำต้นไม้ไปก่อน
ใช่ครับ
เพื่อให้ดินเนี่ยมันมีความรู้สึกเปียก
ชุ่มชื้นหน่อย
ค่ะ
ชุ่มชื้นแล้วก็เกาะยึดดีกับตัวรังไข่
ครับผม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยผิวที่มันเห็นเป็นดินดำๆเนี่ยนะครับด้วยหญ้ามอ
อืม
ใช่ใส่
สนะครับ
อืมก็เป็น
มอสเข้าไปหน่อย
เขียวๆนะครับใส่มอสลงไปก็จะช่วยยึดติดนะครับไม่ให้เวลาเรายกขึ้นตั้งแล้วเนี่ยดินเนี่ยร่วง
เขียวๆค่ะ
จะร่วงมา
หล่นมาได้โดยง่ายนะครับแต่พอเราลดไปได้สักระยะหนึ่งนะครับมันก็จะเริ่มแน่นขึ้นนั่นเองนะครับหยอดปุ๋ยลงไปนิดๆก็ได้ปุ๋ยเม็ดๆนะครับ
อืม อือฮึ ใช่ครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเราก็จะได้สวนแนวตั้งที่ง่ายแล้วครับแล้วก็สามารถตกแต่งได้สวยงามแล้วครับ
ครับ คุณผู้ชมท่านไหนมีคำถามนะครับอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งบ้านนะครับก็ส่งมาใน
ครับ
Facebook นะครับหรือเป็นเว็บไซต์ของเรามาโพสต์ไว้ในเว็บบอร์ดได้เลยครับ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณสถานที่ถ่ายทำนะ
ครับ
ครับ
คะที่เรียกว่าเขียวขจีไปหมดเลยนะคะแล้วสวยๆอย่างนี้นะคะที่
ครับ อ่านะครับ
ครับ
แอสปายพระรามเก้าจาก เอพีนะคะ
ใจพีครับ
ใช่ครับ
และเสื้อผ้านะคะสวยๆของเกสเนี่ยนะคะ
ครับ
นี่
จาก Jaspal และ ของหนุ่มๆนะคะเอฟ
เอฟ คิวแอนด์ แอล
คิว แอนด์ แอล ค่ะ
ครับและโจทย์สำหรับสัปดาห์หน้านะครับคุณผู้ชมครับห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับอันนี้ชวนป่วยปีไปกออีกแล้วนะครับลูกกตัญญูนั่นเองนะครับจะต่อเติมนะครับห้องให้คุณ
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
แม่ที่สูงอายุแล้วนะครับจะออกมาเป็นยังไงนั้นอย่าพลาดชมนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดี
ับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ลาครับ